นนทบุรีผู้การนนท์ลงพื้นที่พบปะคณะกตตรและที่ปรึกษา กตตรสภ.บางแม่นาง พร้อมร่วมรับประทานกาแฟพูดคุยแบบเป็นกันเอง ครั้งที่สี่อย่างต่อเนื่อง ณห้องอาหารสำรับกับข้าวอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากห้องอาหารสำรับกับข้าวอำเภอบางใหญ่ พลตำรวจตรีกิตติธเนศ ธนนันท์ทวีสิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีหรือผู้การสัน ลงพื้นที่พบปะคณะกตตรและที่ปรึกษากตตรสภ.บางแม่นาง นำโดย คุณสิทธิพงษ์ชูนามชัยพร ประธานกตตรสภ.บางแม่นาง พันตำรวจเอก ธรรมศกรก้อนทอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางแม่นาง ร่วมกันให้การต้อนรับ และร่วมรับประทานกาแฟพูดคุยแบบมิตรสหาย แบบพี่น้องอย่างไม่เป็นทางการ ในรูปแบบสภากาแฟบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่น โดยได้รับการประสานงานจากดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ หรือดร.ประธานชาติ ประธานกตตรสภ.ปลายบาง มีการต้อนรับอย่างดีส่วนบรรยากาศมีการแนะนำตัวแต่ละท่าน มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างผู้บังคับการตำรวจภูธรนนทบุรี และคณะกตตรสภ.บางแม่นาง และที่ปรึกษากตตรสภ.บางแม่นาง เกี่ยวกับการวิ่งเพื่อการกุศลที่จัดขึ้นเร็วๆนี้ และพูดคุยเกี่ยวกับการจัดงานต่างๆแบบเป็นกันเอง และไม่เป็นทางการในรูปแบบสภากาแฟครั้งที่สามในวันนี้ ด้านดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ประธานกตตรสภ.บางแม่นางผู้ประสานงานท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี และขอขอบพระคุณคณะกตตรสภ.บางแม่นาง ที่ได้มาร่วมรับประทานกาแฟและพูดคุยแบบเป็นกันเองและมิตรสหายอย่างไม่เป็นทางการในรูปแบบสภากาแฟครั้งที่สี่ ในวันนี้ และได้พูดคุยปรึกษาเสนอแนะเกี่ยวกับการวิ่งเพื่อการกุศลและการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ของท่านผู้การ ที่มีขึ้นในเดือนหน้า มีบรรยากาศในการพูดคุยแบบ สภากาแฟเป็นไปด้วยความสนุกสนานแบบเป็นกันเอง และก่อนท่านกลับผู้การสันได้มอบหลวงปู่ทวดวัดแหลมแคอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี สร้างโดยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัย ให้กับ ให้กับทุกๆคนเพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นร่วมบันทึกภาพ ก่อนท่านเดินทางกลับเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ต่อไป และครั้งที่ห้า ท่านผู้การจะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพบปะคณะกตตรพร้อมที่ปรึกษา สภ.บางกรวย จังหวัดนนทบุรี และท่านผู้การสันจะลงพื้นที่พบปะ คณะกตตรและที่ปรึกษากตตรภายในจังหวัดนนทบุรีทั้ง สิบเอ็ด สภ.จะไปพร้อมกันทั้งหมดท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
จนท่านผู้กำกับก้อน แล้วพี่พิทักษ์พงศ์แล้วก็ประธานกตร พวดนะครับ ที่ วันนี้เรามาสภากาแฟ นั่งดื่มกาแฟกันแบบ ไม่เป็นทางการนะ โดยมีท่าน พลตำรวจตรี กิตติธเนศธนนันทนาสินนะฮะที่ท่านให้เกียรติมาร่วม รับประทานกาแฟกับคณะของเราในวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณคณะกรรมการของบางแม่นางที่วันนี้มา อย่าง เยอะนะฮะแล้วก็ท่านได้ มาคุยถึงนโยบายต่างๆที่ท่าน มาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีในครั้งนี้ ซึ่ง บางแม่นางทุกท่านก็ยินดีที่จะตอบสนองนโยบายของ ท่านผู้การ อันนี้ก็ต้องขอให้ประธานทั้งหมดคุยอะไรนิดหน่อยครับ
ครับ
อ่า
ทางผมประธานกตรบางแม่นางนะครับ ก็มีความยินดีครับที่ทางผู้การแล้วก็ทางการชาตินะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับที่ฝั่งเรานะครับ วันนี้สิ่งที่ท่านผู้การเสนอมาทางเรา happy ครับทุกอย่างครับกับไอเดียที่แกเสนอมาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี